สวัสดีสำบายดีอยู่ดีมีแฮงพี่น้องครับผมตอนนี้บ่ายโมงพอดีพอดีครับ บรรยากาศที่สนาม ตรงข้ามปตท.สามเผ่าครับพี่น้องปตท.สามเผ่าเมืองอุดรพี่น้องทีมงาน แดนเซอร์ นักร้องหมอลำเขามาแล้วครับ เดี๋ยวเพิ่นบ่ทันฮู้หม่องจอดเดี๋ยวไปประสานหม่องจอดให้เพิ่นก่อนครับพี่น้อง แต่มาฮอดเอาผู้จัดการมาเรียกว่าให้จอดนี่เลยว่าซั่น เพิ่นว่าให้จอดลานนี่หม่องนี้เลยป่ะนะ นี่เขาได้ป่ะนี่สายไฟต่ำเด้หรือว่าสิถอยกลับออกไปยังเขานี่ก็ได้จอดหม่องนี้เลยว่าซั่น นี่ เอาละครับพี่น้องทีมงานรถแดนเซอร์ รถบัสเข้ามาแล้วครับ3คันครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วครับ ออกจาก บ้านแพงประมาณ9 โมงกว่า ได้ออก9 โมงบ่ล่ะพ่อ
ครับ
ออกมาจากพุ่น9 โมงบ่
9 โมงกว่าอยู่
กว่าอยู่เนาะมาฮอดนี่บ่ายโมงพอดีแหละ
กว่ากับบ่
อะไรเสียบเขาหันละ3คันเพิ่นว่าอยู่หั่นนี่มันจังเพิ่นว่าให้สิจอดนี่ละ3คันว่าซั่น
เสียบเข้าไปได้
แม่น จอดลานกว้างอยู่ดอกครับพี่น้อง สถานที่ดีอยู่ครับ คันหนึ่งสติกเกอร์ลำเพลินโชว์คันหนึ่ง เพราะท่านมีสติกเกอร์คันหนึ่งยังเป็น สติกเกอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่รถปาโก้ กำลังหาทำนี่เหมาะพื้นแน่นดีครับมองนี่ครับ เลี้ยงแถว3คันเลยครับแจ๋วเลย แจ๋วเลยแจ๋วเลย รถผาป้าเด้อพี่น้องเห็นว่ามีป้ายทั้งหน้ามีป้ายอยู่ดอกว่า สาวน้อยลำเพลินโชว์ติดไว้อยู่ดอก แล้ว3คันครับพี่น้อง มานำรถคันไหนนี่ลูก คันสีกลางเหรอ แล้วไปโตนลงทำไมไวแท้
ไปเข้าห้องน้ำค่ะ
เอาไปเข้าห้องน้ำปั๊ม แดนเซอร์หญิงแท้พี่น้อง ช่วงบ่ายโมงครับพี่น้อง มาม่วนนำกันเด้อครับ มื้อแลง บรรยากาศช่วงบ่ายโมงครับ พ่อค้าแม่ค้ามากันเต็มพื้นที่แล้วครับ ลมวีวีสุดยอดเลยครับบัดนี้ บวกน้ำที่มันเป็นปัญหาก็ไถกลบคราวเดียวแห้งแล้วครับ ก้ามแล้ว มันลมแฮงซั่นแล้ว ลมวีวี สะดวกสบาย สถานที่กว้างขวางดี มันหมานเด้อมื้อแลง คิดว่าคนสิหลายอยู่ดอกเนาะ มีหมอลำอยู่ใกล้เฮาบ่ มีหมอลำวงไหนอยู่ใกล้เฮาบ่มื้อแลงซั่น บ่มี เขาเจ้าว่ามีก็อยู่ไกลนี่ล่ะ มันหมานเด้อมื้อแลง ปฐมอยู่ไสก็อยู่บ้านดุงติ แม่น อยู่ไกลเฮาอยู่ดอก เขาเจ้าว่าอยู่บ้านดุง บ้านดุงจากนี่จักโล
โอ้ 100 กว่า
โอ้ 100 กว่าเขาบ่มาดอกซั่น เขาสิมาเบิ่งเฮานี่ล่ะไป คนสิมากองอีเหล่อยู่นี่แหละครับมื้อแลง ครับ มากองอีเหล่ตัวรับเชิญศิลปินวงหนึ่งมาอยู่นี่หมด โอ้ย เข้าฮ่มนำนะ อุ๋งอิ๋ง บอสโจ พระเอกนางเอกมานี่หมดมื้อแลง มีไลฟ์สดนำ แม่น แม่น เมื่อคืนเล่นอยู่นากลาง แต่มื้อนี้บ่มี เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิลงกรุงเทพฯ
โอ้ เพิ่นเลยมารับเชิญอยู่นี่
ครับ
ยังไก่
บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศช่วงด้านหน้างาน โอ้ สุดยอดพี่น้อง บรรยากาศ มามื้อแรกบ่เป็นจั่งซี้เด้ครับพี่น้อง บ่เป็นอัน มันเป็นอัน มีน้ำเนาะ จืดๆ หว่านบ่คือแล้ว แต่มื้อนี้แห้งสนิทเลยบัดนี้ ฟังทางนี้ เพราะมันลม ทั้งลมทั้งแดดครับ มื้อนี้ลมแฮงอยู่มื้อนี้ แล้วก็แดดนำ มันก็เฮ็ดให้น้ำสลายเร็วเนาะ กำลังสิค้ำยันให้กัน ค้ำสายไฟ สายไฟขึ้นเอารถถอยเข้ามาครับ คันนั้นมันมีท้ายนี่ครับท้ายหม่อง มันสามารถคล้องสายไฟได้ครับท้ายหม่องนี้ เลยต้องค้ำขึ้นครับ ถอยมาถอยมา กำลังสิค้ำสายไฟครับถอยมาถอยมาถอยมา เบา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 เดี๋ยวก่อน เอากระจกขึ้นเนี่ย โอ้ยไม่ค้ำเพิ่นกันไร <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลย
ไปเลยยาวเลยยาวเลย
ไปเลย
พ้นแล้วพ้นแล้ว พ้นแล้วพ้นแล้ว มันมีแนวก่อบ่ของเราโอนอันนี้บอกก็รอเดี๋ยว อันนี้มันมีแนวก่อพอดีเสร็จแล้ว
เดี๋ยวมันมีไอ้ ตัวอยู่หลัง
เนาะ
ตัวอื่น รู้ว่าตัวบนนี่แหละ
เอายังรถปลาโก้ครับมัน บรรยากาศช่วงบ่ายโมงกว่าพี่น้องครับขอบคุณหลายๆพอกันคลิปหน้าครับ
นี่มันยังว่ามันหลุดก็บ่หาอย่างไงมัดเลูย
สวัสดีบ๊ายบายปูนป น